สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพร พระธาตุ รหัสนิสิต 641081143 กลุ่ม S101 คณะนิติศาสตร์ค่ะ การอุดช่องว่างของกฎหมาย ช่องว่างของกฎหมายหมายถึง ไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่จะเอาไปปรับตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ การอุดช่องว่างกฎหมายหมายถึง กรณีไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษร ศาลจะต้องค้นหากฎหมายมาใช้เพื่ออุดช่องว่างนั้น ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายได้กำหนดไว้ สาเหตุของการเกิดช่องว่างกฎหมายเกิดขึ้นได้สองกรณีดังนี้ 1. ผู้ร่างกฎหมายใหม่คิดว่าจะมีช่องว่างกฎหมาย ดังเช่นกรณีเด็กที่เกิดจากการอุ้มบุญ 2. ผู้ร่างกฎหมายคิดถึงช่องว่างแห่งกฎหมายนั้นได้ แต่เห็นว่ายังควรที่จะบัญญัติให้ตายตัว เพราะยังไม่มีการพิจารณาปัญหานั้นอย่างเพียงพอ การอุดช่องว่างกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 4 วรรค 2 บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบทกฎหมายที่จะยกมาปรับคดีได้ให้วินิจฉัยคดีนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีเช่นว่านั้น ให้วินิจฉัยคดีอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง และถ้ากฎหมายเช่นนั้นก็ไม่มีด้วย ให้วินิจฉัยตามหลักกฎหมายทั่วไป 1. ให้ใช้จารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น จารีตประเพณีที่บุคคลในสังคมนั้นยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานาน เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ไม่ขัดต่อกฎหมาย และได้ความว่าไม่มีกฎหมายบัญญัติถึงเรื่องเหล่านั้นไว้เป็นลายลักษณ์อักษร 2. เทียบเคียงกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง การนำกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งมาปรับใช้กับข้อพิพาทซึ่งไม่มีบทกฎหมายเป็นสิ่งที่มีเหตุผลตามความถูกต้องและชอบธรรม 3. ใช้หลักกฎหมายทั่วไป หลักกฎหมายทั่วไปอาจมีลักษณะคล้ายคลึงกับจารีตประเพณีหรือศีลธรรม แต่ในส่วนของเหตุผลของหลักกฎหมายทั่วไป จะหลักการทางกฎหมายมารองรับด้วย เช่น หลักกฎหมายทั่วไปที่ว่าผู้รับโอนย่อมไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน หลักการดังกล่าวนั้นก็ถือเป็นหลักการทั่วไปของบทบัญญัติกฎหมายอันเกี่ยวด้วยการโอนกรรมสิทธิ์ หรือหลักทั่วไปที่ว่าความยินยอมไม่เป็นละเมิด ก็ถือเป็นหลักทั่วไปของบทบัญญัติกฎหมายว่าด้วยเรื่องละเมิดเช่นเดียวกัน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ